เพื่อนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ เรามาค่ายจ็อกกี้ยิมนะฮะ รวมถึงค่ายศิษย์แก้วประพลนะครับ มาดูมังกรขาวศิษย์แก้วประพลเตรียมที่จะ ชกกับชาโด้ สิงห์มาวินนะครับ ในวัน ศุกร์ที่ 26 สิงหาคมนี้ใน ศึก RWS ราชดำเนิน World Series นะครับ
เกินกี่ปอนด์ประมาณ ไปออกไปเรื่อยไปเรื่อยมังกรขาวสร้างอนาคตไทย เอาแชมป์มวยรอบไม้ได้นะมังกรขาว ประเดิมสีเสื้อใหม่ได้
มังกรขาวสร้างอนาคตไทย
ใช่ ไปออกไปเรื่อยไปเรื่อยมังกรขาวสร้างอนาคตไทย เอาแชมป์มวยรอบไม้ได้นะมังกรขาว ประเดิมสีเสื้อใหม่ด้วย
มังกรขาวสร้างอนาคตไทย
ใช่สร้างอนาคตไทย นะครับบุกเบิกเงินล้านเลย มังกรขาว กับขณะนี้นะครับก็ท่าน นะครับมาเยี่ยมมังกรขาวนะครับท่านสุรนันท์เวชชาชีวะนะครับ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับพี่ป๊อปนะครับนะฮะจากหนังสือพิมพ์มวยสยามหรือว่าสยามกีฬานะครับ อันนี้ก็มาวันนี้ท่านมาเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะขอบันทึกภาพนิดนึง นะครับ เอาล่ะ บุกเบิกเงินล้านเลย มังกรขาว ครับ ขอนาทีเดียวลูกนะขอนาทีเดียวมา ครับ ขณะนี้นะครับ
5 ยก แล้วถ้าชกมวยไทยแล้วไปชก นี่ มันก็แล้วแต่ แล้วแต่พัฒนา มวยสากลมาอายุยาว
เจ็บ มันก็ถามว่าอายุยาวกว่ามันชกหลายปีแต่ว่ามัน นานมันก็
แต่เอา
แต่มวยชกมวยสากลดีอย่างไรหรือเปล่า คือบางคนต้องมาพูดคนเดียวพูดได้ ไม่น่าคนอะไร ไม่ดี ถ้าฝีมืออะไรก็ว่าไป มวยไทยมันเจ็บตัว มากมากมันเจ็บตัวเอาหักมั่งอะไรบ้างแต่มวยสากล
มันโดนหัวอย่างเดียว
ใช่หนัก
ฝรั่งชก แย่นะ
มันอยู่ที่มวยคนนั้นด้วยว่าฝีมือหรืออะไร
แล้วมวยไทยมันวิทยาศาสตร์มวยวิทยาศาสตร์กีฬาไหม ต้องให้เด็กมันมีความรู้เรื่อง
ถามว่าซ้อม ที่นี่ผมดูผมซ้อมมาเยอะเตะเป้าเตะโดดแล้วมาบริหารร่างกายไม่เป็นเวลา ยาไม่กล้ามาเติมตัวมั่งยาบำรุง ชกมวย
แต่พวกแชมป์มันก็ต้องสมองดีนะ พอชกไปนาน